มาแรงจริงๆครับกับกล้องตรงรุ่น 360 Alphard ตัวล่าสุดครับ พร้อมระบบเสียงแบบ super high-end คันนี้ครับ เดี๋ยวตามมาชมกันครับว่ามันเจ๋งแค่ไหน สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับเราก็มีชุดเครื่องเสียงระดับ high-end นะครับ มาแนะนำให้กับใครที่ใช้รถ Alphard ตัวใหม่นี่นะครับ ต้องบอกว่าชุดนี้ครับเป็นชุดเครื่องเสียงระดับ lossless เลยครับ ซึ่งเราติดกับลูกค้าที่เป็นนักฟังเพลงมาเยอะมากครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบจริงๆครับ ใครที่ใช้ Alphard เนี่ยแนะนำบอกต่อกันมาเลยครับ เรามาดูอันแรกก่อนครับ ตัวนี้ครับเป็นจอ Android ครับ แบบขนาดตรงรุ่นครับ Octa Core RAM 4 นะครับ ซึ่งไม่ตรงกันในท้องตลาด เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคุณภาพภาพกับความไว CPU ดีกว่าจริงๆครับ รวมถึงใส่ชิป High End เข้ามาด้วยนะครับ แล้วนี่ครับเป็นการรวมกันของลำโพงในตำนานครับ Genesis ครับ ต้องเรียกว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในอังกฤษครับ แล้วก็เป็นแบรนด์เริ่มต้นครับของ Car Audio ในโซนยุโรปแต่แรกนะครับ แล้วก็มา match กับ Power Amp ครับ Ground Zero ครับ ตัวนี้ครับ Mini 1 กับ Mini 4 นะครับ ซึ่ง Ground Zero นี้ต้องบอกว่าในแบรนด์เครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยนะครับในยุโรปเนี่ยตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งแล้วครับ รวมถึงเรายังมีกล้อง 360 แบบตรงรุ่นด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วอันนี้ครับที่ผมบอกว่า lossless ครับ ก็คือ processor ครับของ Ground Zero รุ่น 6-8X Pro ครับ ตัวนี้ออกมาได้ถึง 8 Channel ครับ แล้วที่สำคัญครับ สามารถใส่ระบบบลูทูธ fiber optic ได้ครับ เสียงดีจริงๆครับ รวมถึงเรายังใช้สายคุณภาพอย่างดีครับของ Ground Zero ครับ เป็นสายที่ทำสำเร็จมาเลยครับ กล่องฟิลอย่างดีครับ นี่ครับ สายลำโพง Mercury สายไฟ Mercury ครับ จัดเต็มจริงๆครับคันนี้ครับ แล้วผมจะให้ดูว่าทำไมคันนี้เขาต้องเปลี่ยนเครื่องเสียงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับทุกท่านครับ ใครที่ใช้ Alphard ตัวนี้ครับ จะคิดจะติดเครื่องเสียงครับ ถ้าท่านมีbudget เนี่ยชุดนี้ผมแนะนำครับ แล้วก็คุยกันแต่แรกครับ แล้วก็วางทีเดียวจบครับ เพราะว่าเห็นไหมครับว่าเราก็ต้องถอดกันเยอะใช้ได้ครับ แล้วก็สิ่งที่เขาเรียกว่าตกหล่นไม่ได้เลยก็คือนี่ครับแผ่น damp ครับ คุณภาพด้วยครับ ผมเน้นว่าต้องคุณภาพดีครับ ที่ให้เก็บการเก็บเสียงแล้วก็โดนความร้อนแล้วไม่ระเหยนะครับสำคัญมากตัวนี้ครับ รถ Alphard เนี่ยต้องการให้เงียบขึ้นเนี่ยใส่แผ่น damp ตัวนี้กันเลยครับ แล้วนี่ครับก็คือลำโพง Genesis ครับใส่เข้าไปช่องนี้เรียบร้อยทำฐานทำ damp เรียบร้อยครับ แต่หนึ่งที่ผมอยากให้ดูครับก็คือใครที่ใช้ Alphard อยู่คงเข้าใจครับ เพราะว่านี่ฮะลำโพงของรถครับ 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้อาจจะใหญ่กว่านิดนึงครับ ตอนแรกติดอยู่อย่างนี้ฮะ ผมบอกได้เลยว่าเบามากครับ ท่านดูแม่เหล็กครับ ผมมองไม่เห็นเนื้อแม่เหล็กครับเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยครับโครงสร้างพลาสติกกลวยกระดาษครับ กระดาษเลยนะครับทางเดียวแบบนี้ครับ แบบนี้ครับตกลงมานี่ผมให้ดูครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่คือลำโพงที่ติดรถAlphardมาครับ ไม่ต้องตกใจครับว่าทำไมเสียงถึงออกมาแล้วแบนๆนะครับใครที่ใช้Alphardอยู่ผมแนะนำครับว่า ท่านมีงบลงทุนครั้งเดียวจบครับเสียงดีแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมารีวิวให้ท่านชมกันอีกทีครับ โอเคครับ ซึ่งมาดูคันนี้ครับ อันแรกคือกล้อง 360 ครับตรงรุ่น 100% ครับตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นที่นิยมจริงตอนนี้ครับจุดติดตั้งกล้องนี่ เห็นไหมฮะทุกอย่างตรงรุ่นหมดครับแล้วไปดูด้านหลังดีกว่า นี่ครับเดี๋ยวเราเปิดดูด้านหลังกัน งานติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ แต่คันนี้มีความพิเศษครับผมเปิดให้ดูนะครับทุกท่าน นี่ฮะ เราทำเป็น ช่องนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ย จัดเต็มจริงครับ ลองดูครับ Power Amp Ground Zero 2 ตัวครับ Mini 1 Mini 4 ครับไม่กินเนื้อที่เลยครับที่สำคัญเรายังมีการตีตู้ครับมีพื้นที่จะตีตู้ sub ของ Ground Zero ได้อีกครับ ตัวนี้นี่เบสหนักลึกจริงๆครับใครที่ต้องการความหนักลึกอีกระดับหนึ่งเนี่ยนะครับเซตแบบนี้เลยครับเดี๋ยวไปฟังกันในรถดีกว่าครับ โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ในรถAlphardตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเราก็ติดจอ Android Octa Core ตัวใหม่นะครับแล้วก็ โอ้โหเสียงดีเลยทีเดียว แต่เรามาดูอันแรกก่อนครับกล้องครับ กล้องตัวใหม่ล่าสุดครับมีสวิตช์ตรงนี้ครับ ดูนะครับผมกดนะฮะ แล้วดูครับทุกท่านไม่เป็นการรบกวนครับขณะที่กดดูภาพเนี่ย เขาจะตัดเสียงเพลงให้ด้วยครับ นี่ฮะกดไปดูรอบคันเลยครับไม่ต้องมานั่งกดก้านไฟเลี้ยวครับเสียเวลาครับ นี่ครับกดวนอีกทีกลับมาอย่างเดิมครับ แล้วให้ดูครับถอยหลังนะครับ นี่ครับเห็นรถรอบคันแบบ360ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสเปค OEM Japan เลยนะครับแล้วก็ เลี้ยวตามพวงมาลัยครับทุกท่าน ดูครับ เห็นไหมเส้นกะระยะเลี้ยวตามพวงมาลัย แบบนี้เลยครับ และจริงๆมี option อีกเยอะแยะครับ ลองไปดูรีวิวที่เราทำเฉพาะของกล้องตัวนี้ครับ แต่เห็นไหมครับว่าที่มัน work มากๆก็คือว่าภาพออกมาเป็นรถ Alphard ตรงรุ่นเลยครับ ผมชอบมากครับตรงนี้ครับ โอเค แล้วเรามาฟังเพลงกันดีกว่าครับ
Never leave me alone.
นี่ฮะ ชุด Genesis
Tell me you love me
กับ Ground Zero ครับ ทุกอย่างเข้าช่องเดิม
Let it be me. And that you'll always
ลองอีกเพลงครับ นี่ครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่าเพลงนี้ฟังง่ายจริงๆแล้วครบเครื่องครับ เพื่อโชว์ว่าการจูนเสียงที่ถูกต้องนี่นะครับ บรรยากาศของเสียงเนี่ย ความ smooth ต่อเนื่องเนี่ยจะต้องได้ทั้งหมดแบบนี้ครับ เสียงเปียโนเห็นไหมฮะ
朋友越来越多，
นักร้องครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
อยู่ตรงกลางเลยครับ
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
โอเคแต่ว่าคันนี้ครับ ผมจะให้ดูไฮไลท์อีกอันหนึ่ง
窗外车水马龙，
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
ส่วนใหญ่เราไม่ได้เป็นคนขับใช่ไหมครับ คันนี้มี processor ครับ อยากให้ดูนะ
当然，寂寞
นี่ครับ processor จะอยู่ตรงนี้ครับ
并不代表空虚，在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。
นี่ฮะ เก็บซ่อนไว้ในนี้เพื่อเลือก memory ได้ด้วยนะครับ
想一想，我曾经获得了什么，
แล้วผมจะให้ไปฟังด้านหลังครับ
失去了什么，
เพราะว่าจริงๆแล้วทุกท่านเนี่ยส่วนใหญ่จะนั่งตรงตำแหน่ง
正在追求什么，
VIP
而答案
นะครับสักครู่
没有悲哀吧。
โอเค ตอนนี้ผมก็มานั่งที่ตำแหน่งด้านหลัง VIP แบบนี้นะครับ
真的希望
แล้วก็
有空来坐坐。
ลืมบอกไปครับว่าเราก็สามารถจะทำตัวนี้ฮะ มาติดที่เราเนี่ยเราเพิ่มระบบ USB Charger ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ชาร์จมือถือจากด้านหลังได้อีกครับ แล้วถ้าทุกท่านฟังตอนนี้เนี่ย ในตำแหน่งนี้เนี่ย ผมว่าเสียงไม่ดีเท่าไหร่ครับ เราสามารถปรับ Memory ได้ครับ โอเค ผมใช้ Manpower ปรับแล้วกันครับ ป้อง เปลี่ยน Memory หน่อย นี่ฮะ ใช้ Manpower ผมเลยครับ เป็น Mem 3นะ โอเค เพลงนี้ใหม่ ทุกท่านลองฟังดูครับ เร่งเสียงดังกว่านี้นิดนึง โอเค พอ ลองฟังดูครับ เมื่อมี processor แล้วครับ เราสามารถจะเลือกตำแหน่งการฟังได้หน้าหรือหลัง นะครับ แล้วที่สำคัญผมนั่งหลังเนี่ย ใกล้เคียงกับการฟังที่บ้านเลย
朋友
โอ้โหนักร้องครับอยู่ตรงแถวนั้นเลยครับ
越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。
ยืนข้างป้องเลยครับ
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚。在某些时候，
โอเค อ่ะป้องลองเพลงที่15หน่อย
避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面。
นี่ครับ ฟังเบสหนักลึกครับ โอเค อ่ะ รีเสียงนิดหนึ่ง แล้วนี่ครับก็คือระบบเสียงนะครับ ในรถ Toyota Alphard คันนี้ครับ รวมถึงระบบมัลติมีเดียครบเครื่องครับ เสียงคันนี้ high-end มากๆครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ทุกอย่างเข้าช่องเดิมครับ ไม่มีการตัดเจาะอะไรทั้งสิ้นนะครับ และที่ผมชอบมากก็คือกล้อง 360 ตัวใหม่นี่ครับ เรียกได้ว่ามันดีไซน์มาสำหรับรถ Alphard Vellfire จริงๆครับ โอเคครับ ใครที่สนใจระบบนี้นะครับ ก็ขอเชิญได้ครับ สอบถามมาได้ที่ Mirage Audio นะครับ วันนี้ผมก็ขอรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ